นะคะ ขอบคุณ5ล้านดวงตานะคะ ขอบคุณ5ล้านดวงตาที่แล้วก็เติมเต็มพลังให้7ล้านดวงตาขอบคุณค่ะถึงโคราช <laughs> ถึงโคราชแล้วนครราชสีมาแล้วลาบเทาให้คุณแม่เล็ก แม่เล็กเปิดบ้านมานะคะ ไม่ได้ ทักทายเพื่อนนะคะ ก็หลายๆท่านก็คงไม่รู้ว่าแม่เล็กมาเปิดบ้านตอน1 ทุ่มเนาะนะคะ ก็น้องไม้ก็สวัสดีค่ะ คุณแม่กันที่มาก็โอ้ยเข้าแล้ว ก็ทักทายคุณแม่กันที่มากันนะคะหนูดาก็ผัดเผ็ดหมูป่าสำหรับคุณกันที่มาเพราะว่าขายของตอนกลางวันเนาะคุณวิทูลเนาะ ขอบคุณค่ะยังมาให้กำลังใจกันได้เนาะขอบคุณคุณพ่อสุรเดชตะลา คุณดีไซเนอร์หัวใจเกษตรก็ทักทายคุณแม่อรุณรัศมีอ๋อคุณแม่อรุณรัศมียังอยู่ใช่ไหมคะคุณแม่อรุณรัศมีก็ได้นะคะ คือคุณน้องไม้นี่เป็นคนทานง่ายเนาะนะคะ คุณกันที่มาวันนี้ขนมจีนน้ำยาอุ้ยอร่อยค่ะ คุณแม่กันที่มา คุณลีปทุมครับก็ทักทายกันนะคะ ทักทายคุณแม่ลีปทุม คุณแม่คำศรีสวัสดีค่ะ คุณแม่จันนิพาค่ะคุณตองเพื่อนเยอะเนาะแล้วก็เวลาไลฟ์สดของแม่ก็ประมาณ2 ชั่วโมงแม่เล็ก บางวันก็ไม่ได้ขึ้นนะคะ เมื่อเช้าก็ไม่ครับ ขอให้ปังๆขอบคุณค่ะ คุณธนิชาก็หัวเราะใหญ่เลย <laughs> บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆก็ คงถึงเวลาจริงๆแล้วล่ะสมพรคุณแม่คำศรีคุณแม่น้ำทิพย์คุณธนิชาหรือน้องไม้คุณแม่กันที่มาคุณ <laughs> ก็ผ่านสวนจตุจักรก็มีของขายเต็มเลยเนาะคุณแม่อรุณรัศมีนะคะ เยอะมากเลยเนาะสวนจตุจักรเนาะไม่เคยเดินเที่ยวเลยไม่เคยเดินจริงๆใจสู้ไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะนะคะน้ำฝนก็อร่อยนะนะคะหยอกๆกันเนาะเพื่อนๆเนาะนะคะ คุณพ่อประสิทธิ์ก็เข้าไปให้กำลังใจกันเนาะวันนี้นะคะ คุณแม่ลำดวนบอกวันนี้แม่ลำดวนมาช้ากว่าเพื่อนไม่เป็นไรคุณแม่นะคะ มา คงจะได้เวลาแล้ว แต่เพื่อนๆก็อยู่เยอะนะคะ เพื่อนๆก็ยังเยอะอยู่เนาะ อนุดาบอกน้องไม้น่ารักปังๆมีความสุขนะคะ10 กว่านาทีเนาะนะคะ20 นาทีไม่ใช่10 กว่านาที สวัสดีค่ะ คุณพ่อประสิทธิ์นะคะ สวัสดีค่ะยังอยู่ใช่ไหมคะเมื่อกี้ไม่เล็กไม่เห็น พอดีไม่เห็นในรูปโปรไฟล์เนาะขอบคุณนะคะ คุณแม่กันที่มาด้วยเนาะขอให้เดินทางปังๆขอบคุณค่ะคุณแม่สุพินคนสวยนะคะ คุณแม่สุพินคนเก่งนะคะ ขอให้ แม่วันเพ็ญเนาะนะคะ แม่เล็กเปลี่ยนเวลานะคะเป็น1 ทุ่มนะคะ เติมเต็มพลังให้ทุกคนค่ะไปไหนแล้วถึงไหนแล้วนะคะทิ้ง น้องๆให้นั่งรออยู่ในรถนะคะคุณกันที่มาก็สวัสดีคุณบุญตองนะคะ แม่บุญตองถึงไหนแล้วแม่บุญตองจ๋านะคะ ก็คงไปไกลกว่าแม่เล็กแล้วล่ะแม่ ก็นอกเรื่องไปนิดหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่เล็กนะคะ ขอบคุณค่ะคุณพ่อประสิทธิ์ก็สวัสดีเช่นกันครับคุณบัวตองนะคะคุณแม่บัวตองบุญตองนะคะบุญตองคุณพ่อเพื่อนๆนะคะดูดาวบัวหอมตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ <laughs> อ๋อเหรอคะออกจากร้านแล้วเหรอคะหนูดาวนะคะขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะฝนยามเย็นๆนะคะอากาศดีนะคะ ที่ชลบุรีวันนี้ฝนตกค่ะนะคะ ฝนตกนะคะเพื่อนๆนะคะชลบุรีเราฝนตกค่ะเธอเล็กหรือช่องแม่ใหญ่เล็กนะคะ กำลังสะสมเวลานาทีนะคะเพื่อนๆนะคะ นาทีการ เป็นเพื่อนกันทักทายกันนะคะเพราะว่าเราสักวันหนึ่งเราก็ต้องเจอกันในแพลตฟอร์มนะคะอยู่ขอบคุณนะคะทุกท่านทักทายกันให้กำลังแรงใจกันเนาะนะคะตอนนี้มีอยู่4ล้านดวงตานะคะที่อยู่กับแม่เล็กล้านดวงตานะคะขอบคุณคุณวิทูลกำลังเก็บร้านก็มาทักทายกันขอตัวก่อนนะคะแม่เล็กขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเองนะคะแม่เล็กก็เร่งรีบนะคะ ในการที่จะเปิดบ้านก็จะทำให้ตัวเองนะคะ มี คุณแม่จันนิพา คุณจันนิพาอัมพางนะคะกำลังรับชมเนาะยังไม่ได้เข้ามาเนาะนะคะ ได้ต้อนรับนะคะคุณบังออนบ้านอยู่ไหนเนาะนะคะ มาพูดคุยพบปะทักทายกันได้นะคะคุณบังออนนะคะหลายๆนะคะคุณแม่บุญไม้ตองถมยาก็สวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดิ์นะคะคุณพ่อสวัสดิ์ก็ สวัสดีครับคุณแม่ค่ะเย็นนี้ก็ไม่มีฝนนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็ไม่มีฝนตกลงมาเลยเนาะนะคะ เราจะไม่ได้เร่งรีบเกินไปเนาะนะคะ ตอนเวลา6 โมงนี้ก็เร่งรีบเกินนะคะเพื่อนๆเวลานะคะคุณแม่บังออน <laughs> ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะคุณแม่บังออนนะคะคุณดีไซเนอร์หัวใจเกษตรก็ใช่ครับแวะมาก็ชอบนะคะแม่เล็กชอบนะคะเพราะว่าแม่เล็กเติบโตมากับท้องไร่ท้องนานะคะ คุณอรุณรัศมีก็ทักทายคุณดีไซเนอร์หัวใจเกษตรนะคะทักทายกันนะคะอุ้ยดาวตกดาวตกป้าน้องไม้ ดีไซเนอร์ขอเปิดบ้านน้องไม้ขอบคุณมากค่ะน้องไม้ค่ะขอบคุณมากมายเลยป้าคุณตองเพื่อนเยอะเนาะแล้วก็เวลาไลฟ์สดของแม่ก็ประมาณ2 ชั่วโมงแม่เล็ก บางวันก็ไม่ได้ขึ้นนะคะเมื่อเช้าก็ไม่ถามไถ่กันเนาะนะคะถึงไหนกันแล้วคุณอรุณรัศมีก็ทักทายคุณสุรเดชราศีนะคะ วันนี้คุณสุรเดชตราศีกับคุณแม่คำขอแปรงฟันแป๊บหนึ่งค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะน้องไม้หนูดาวบอกแกงหอยพร้อมเสิร์ฟขอบคุณค่ะ คุณแม่น้ำทิพย์หนูก็ทักทายนะคะได้ทักทายแม่เล็กอยู่เนาะหรือยังไงนะคะ แม่เล็กเห็นโปรไฟล์จำได้ คุณพ่อสมพรว่าจะเล่าอะไรให้ฟังไปกรุงเทพ 2-3 วันคุณหนูดาวคุณจุธารัตน์ คุณแม่คำศรีคุณแม่น้ำทิพย์นะคะ คุณพ่อสมพรนะคะ คุณแม่ลำ คุณแม่กันที่มาก็ขอบคุณอร่อยมากค่ะนะคะ หนูดาวบัวหอมก็ก้อยมะนาวสำหรับคุณพ่อสมพร คุณพ่อสมพรนะคะแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะตอนนี้เลยเนาะนะคะ คุณสุรเดชตาราศีทักทายทุกคนรอบห้องครับขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณมากมายเลยเนาะนะคะ คุณอรุณรัศมีคุณยายพีนะคะก็กำลังเดินทางคุณแม่คำศรีคุณแม่เก็บร้านก่อนนะคะแม่เล็กตามสบายเลยค่ะยายพีนะคะเพราะเรามีธุระเนาะนะคะก็เอาที่สะดวกนะคะเพื่อนๆเนาะ เกา ก็ยอกก็แยกอยู่นี่แหละ คุณบุญทองก็ทักทายหนูดาวนะคะก็ทักทายหนูดาวบัวหอมกำลังใจให้กันคุณเพื่อนๆนะคะจับไม้จับมือคุณจิรดาวาเสนันได้นะคะ จับไม้จับมือกันนะคะคุณท่านนิชานะคะหรือน้องไม้เนาะนะคะ คุณพ่อประสิทธิ์ก็ทักทายเพื่อนๆรอบห้องครับนะคะหนูดาวก็ทักทายคุณพ่อไม่ได้เปิดบ้านนะคะเพื่อนๆนะคะ มีภาระด่วนจำเป็นมากนะคะก็เลยไม่สามารถที่จะเปิดบ้านได้นะคะก็เลยใช้ต้องบอกว่าป้าที่ถูกแปลว่าคืออร่อยมากนะคะ หนูดาวบอกไก่อบโอ่ง <laughs> อร่อยนะคะไก่อบโอ่งนะคะก็ได้นะคะคือคุณน้องไม้นี่เป็นคนทานง่ายเนาะนะคะคุณกันที่มาวันนี้ขนมจีนน้ำยาอุ้ยอร่อยค่ะคุณแม่กันที่มานะคะแม่อ้วน หมกฮวกแซ่บๆหนูดาวบอกคุณพ่อประสิทธิ์โอ้ยไม่ทันจ่ายยำสามกรอบแซ่บรสอร่อยของแม่เล็ก <laughs> คุณธนิชาก็บอกว่าพาคุณสุรเดชก็สวัสดีทักทายทุกคนรอบห้องครับคุณแม่คำศรีก็ปลานิลเผาเกลือพร้อมผักสดโอ้ยน่าคุณตองเพื่อนเยอะเนาะแล้วก็เวลาไลฟ์สดของแม่ก็ประมาณ2 ชั่วโมงแม่เล็ก บางวันก็ไม่ได้ขึ้นนะคะเมื่อเช้าก็ไม่ คุณแม่คำศรีก็สวัสดีค่ะคุณอรุณรัศมีก็ทักทายกันนะคะคุณยายพีก็คลิปปังๆผ่านไวๆนะคะฟังเพลงเพราะๆนะคะอ๋อ ร้องเพลงเหรอคะเดี๋ยวจะไปฟังเนาะถ้ามีโอกาสเนาะ สองทุ่มครึ่งเนาะนะคะ หนูดาวบัวหอมก็ทักทายค่ะแม่เล็กนะคะเพื่อนๆหลายๆท่านที่เข้ามานะคะก็คง ไปมีภารกิจต้องทำนะคะที่เหลืออยู่ก็ขอบคุณมากมายเลยนะคะคุณแม่คำศรีจาก คุณแม่คำศรีนามขันก็สวัสดีนะคะโอ้ยคุณการเชื่อมต่อช้ามาปังเนาะ สวัสดีค่ะคุณน้องเดือนนะคะคุณท่านนิชานะคะหรือน้องไม้เนาะนะคะ คุณพ่อประสิทธิ์ก็ทักทายเพื่อนๆรอบห้องครับนะคะหนูดาวก็ทักทายคุณพ่อ7 ล้านดวงตาสวยๆค่ะนะคะ หนูดาวบอกขนมบัวลอยนะคะขนมบัวลอยไข่หวานนะ คุณพ่อประสิทธิ์ภารกิจนะคะเข้ามายังไม่ได้เนาะตอนนี้เข้ามาได้แม่เล็กก็ยินดีต้อนรับยายพีรักบ้านรักสวนคุณยายพีพูดเพราะนะคะฟังนะ <laughs> เพราะว่าตอนไม่ใช่ทุ่ม 6 นาทีจ้ะตอน6 โมงไม่ว่างเลยนะคะคุณบางออนจิตจากแม่อ้วนเอ๊ะทำไมแม่เล็กเสียบแบตไม่เข้า คุณพ่อประสิทธิ์รถจะออกแล้ว <laughs> ขบวนใหญ่จะออกแล้วนะคะทุกคนหนูดาวก็ ซกเล็กลาบเลือดอู้นะคะซกเล็กนะคะหนูดาวก็ซุปผักติ้วนะคะ หนูดาวก้อยปลาดุกนะคะคุณลำดวนขวิดขุนลำก็บอกไก่ย่างวิเชียรส้มตำป้าติโถนะคะก็ค่ะแม่ไม่ได้เข้ามารับชมนานเลยค่ะไม่ค่อย เอาเหรอครับโอ้ คุณยายนะคะก็ขอให้รับได้นะ <laughs> หนูดาวก็ชอบเมารถนะคะพ่อสมพร <laughs> คุณลุงที่ว่ากำลังรับชมคุณลุงที่ว่านะคะสวัสดีนะคะกำลังรับชมอยู่